สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิป ชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ 81310 นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ 13 นะครับ เรื่องปรัชญาการเมืองตะวันตกสมัยใหม่นะครับนะ เราเข้าสู่ตอนที่ 13.3 นะครับ ก็คือเรื่องพหุนิยมเชิงคุณค่านะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของ หน่วยที่ 13 นะครับ ก็จะมาเข้าสู่เรื่องที่ 13.3.4 นะครับ เรื่องที่ 13.3.4 เนี่ยเป็นแนวทางสำหรับการอภิปรายเรื่องนี้ก็คือพหุนิยมทางคุณค่านะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับ ทีนี้เรามาดูเข้าสู่เนื้อหานะครับ ข้อถกเถียงเรื่องพหุนิยมทางคุณค่าเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องพหุนิยมทางคุณค่าเนี่ยครอบคลุมมากกว่าหัวข้อใน2ประเด็นแรกนะครับ ก็คือ 1 เรื่องความยุติธรรมซึ่งเราเรียนในตอนที่ 13.1 กับเรื่องความสำคัญของสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนสิ่งที่ดีซึ่งอันนี้เราเรียนมาแล้วในตอนที่ 13.2 นะครับ คุณค่าและก็ทัศนะของปรัชญาการเมืองของผู้คนของผู้ที่อยู่ในสังคมเสรีประชาธิปไตยเนี่ยก็คือเป็นหลักความเชื่อชนิดเบ็ดเสร็จนะครับ ข้อเสนอของจอห์น ลอเนี่ยเรื่องเสรีนิยมทางการเมืองเนี่ยก็คือไม่เปิดโอกาสให้นำทฤษฎีเกี่ยวกับสิ่งที่ดีแล้วก็ความเชื่อทางศาสนาและปรัชญาเนี่ยเข้ามาใช้เป็นความเห็นพ้องที่เหลื่อมซ้อนนะครับโดยจอห์น ลอเชื่อว่าพหุนิยมของหลักความเชื่อชนิดเบ็ดเสร็จเนี่ยจะกันทฤษฎีเหล่านี้ออกไปเนื่องจากมีคนจำนวนมากที่ปฏิเสธทฤษฎีนี้นะครับผู้คนเนี่ยย่อมไม่ยอมรับทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยเป็นความเห็นพ้องที่เหลื่อมซ้อนระหว่างตนกับพลเมืองนะครับเพื่อใช้เป็นพื้นฐานให้ความชอบธรรมแก่โครงสร้างพื้นฐานของสังคมเมื่อมีการอภิปรายในที่สาธารณะเพื่อหาคำตอบนะครับทางแก้ปัญหาของผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับอยู่ภายใต้ทฤษฎีของตนเนี่ยก็คือใช้อำนาจรัฐบังคับไปเลยนะครับ ครับ แต่การใช้อำนาจรัฐเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่เคารพ ระเบียบการเมืองแบบเสรีนิยมนะครับ มีผู้วิจารณ์จอห์น ลอนะครับว่าเป็นผู้สนับสนุนระเบียบการเมืองแบบเสรีนิยมคนส่วนใหญ่เนี่ยในสังคมเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ยสามารถใช้อำนาจบังคับให้ผู้สนับสนุนหลักความเชื่อชนิดเบ็ดเสร็จที่เป็นคนส่วนน้อยเนี่ยให้ต้องยอมรับกติกาการเมืองของเสรีนิยมนะครับ เสรีนิยมทางการเมืองแบบของจอห์น ลอเนี่ยก็คือจริงๆเป็นการใช้อำนาจบังคับรูปแบบหนึ่งเพื่อให้ผู้สนับสนุนหลักความเชื่อชนิดเบ็ดเสร็จเนี่ยที่ไม่ใช่เสรีนิยมทางการเมืองต้องยอมอยู่ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานของสังคมที่จัดระเบียบด้วยเรื่องความยุติธรรมเมื่อการบังคับด้วยเหตุผลเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ในที่สุดเนี่ยข้อเสนอของจอห์น ลอในเรื่องเสรีนิยมทางการเมืองเนี่ยมีความสมเหตุสมผลส่งผลกระทบโดยตรงต่อปรัชญาการเมืองนะครับทำให้ต้องทบทวนปรัชญาใหม่ สถานะของปรัชญาการเมืองเนี่ยจะย้อนกลับไปเหมือนเมื่อก่อนงานเขียนของจอห์น ลอก็คือย้อนกลับไปที่งานเขียน A Theory of Justice นะครับซึ่งปรากฏเมื่อทศวรรษ 1970 นะครับ นักปรัชญาการเมืองเนี่ยก็อาจจะต้องผันตัวเป็นนักทฤษฎีทางการเมืองหรือนักประวัติศาสตร์ความคิดนะครับ ไอเซียเบอร์ลินนะครับเราเรียนแล้วในเรื่องที่ 13.3.1 นะครับเป็นนักปรัชญาที่ผันตัวเป็นนักประวัติศาสตร์ความคิดนะครับในต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยช่วงเวลาที่เป็น reader อยู่ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเนี่ยกระแสปรัชญาแบบปฏิฐานนิยมเชิงตรรกะเนี่ยมาแรงมากนะครับแนวคิดของนักปรัชญาสายนี้เนี่ยถูกมองว่าใช้ไม่ได้กับปรัชญาการเมืองและจริยศาสตร์นะครับเป็นข้อความเชิงบรรทัดฐานนะครับกล่าวว่าสิ่งใด คือสิ่งที่ควรทำและสิ่งใดคือสิ่งที่ไม่ควรทำดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถไม่อาจพิสูจน์ให้เห็นจริงหรือเท็จตามแนวคิดของปฏิฐานนิยมได้ เพราะนั้นเนี่ยนักปรัชญาที่ไม่ถนัดในแนวปฏิฐานนิยมเนี่ยก็จึงเลิกแนว ทางปรัชญาไปเลยนะครับก็เลยหันไปสอนวิชาอื่นที่ใกล้เคียงกันแทนนะครับ บางคนเชื่อว่าเหตุผลเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะปฏิเสธความคิดของจอห์นลอว์นะครับ ทีนี้มาดูประเด็นต่อไปนะครับก็คือข้อเสนอเรื่องประชาธิปไตยร่วมแบบไตร่ตรองตามแนวคิดของเอมี่กัตแมนแล้วก็เดนิสทอมสันนะครับ ความก้าวหน้ากว่าแนวคิดของจอห์นลอว์นะครับก็คือการให้เหตุผลในการสนับสนุนความหลากหลายนะครับ ปัญหาก็คือหลักการร่วมไตร่ตรองเนี่ยที่ เอมี่กัตแมนแล้วก็เดนิสทอมสันเสนอเนี่ยก็คือการริดรอนเสรีภาพพื้นฐานของคนส่วนน้อยทางศาสนานะครับซึ่งขัดต่อเสรีภาพในการแสดงออกหรือว่า freedom of expression นะครับข้อที่ 1 แต่การใช้ข้อเสนอแบบที่นักเสรีนิยมฝ่ายหลังเสนอเนี่ยก็ไม่มีหลักประกันว่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงพอใจ ข้อที่ 2 ก็คือความเห็นต่างบางเรื่องเนี่ยไม่สามารถนำความเชื่อทางศาสนาเนี่ยมาอธิบายที่จะทำให้ทุกฝ่ายยอมรับได้นะครับเช่นการทำแท้งเช่นการแต่งงานระหว่างคู่รักเพศเดียวกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เป็นการปฏิบัติที่ขัดต่อศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกก็คือ2เรื่องที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับทำให้เห็นว่าเรื่องพหุนิยมทางคุณค่าเนี่ยยังเป็นเรื่องยากเสมอในสังคมประชาธิปไตยที่มีเสรีภาพ ทำให้คนส่วนน้อยทางศาสนาเนี่ยเสียเปรียบในการปกป้องความเชื่อทางศาสนาของตนจากนโยบายของรัฐบางอย่างนะครับเช่นนโยบายการจัดการศึกษาสาธารณะในชั้นประถมและชั้นมัธยมนะครับที่ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนที่ขัดแย้งกับคำสอนทางศาสนานะครับที่ผู้ปกครองเนี่ยต้องการปลูกฝังให้แก่บุตรหลานของตน ข้อเสนอของนักเสรีนิยมก็คือรัฐเสรีประชาธิปไตยเนี่ยไม่ควรกีดกันการที่คนส่วนน้อยเนี่ยอ้างความเชื่อทางศาสนาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขานะครับเมื่อเข้าร่วมอภิปรายกฎหมายหรือนโยบายเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อตนโดยตรงนะครับ เชื่อว่ากระบวนการร่วมไตร่ตรองที่เปิดกว้างเนี่ยจะทำให้ทุกฝ่ายยอมรับนะครับ ข้อวิจารณ์ของประชาธิปไตยร่วมไตร่ตรองนะครับก็คือ1ก็คือยังยึดติดในอคติของเหตุผลนะครับข้อที่2ก็คือมีการกีดกันคนส่วนน้อยที่เป็นชายขอบของสังคมนะครับที่ไม่ถนัดในการโน้มน้าวใจผู้อื่นนะครับ ไม่มีนักปรัชญาการเมืองคนใดเห็นว่าควรขจัดความเป็นพหุนิยมทางคุณค่าเนี่ยให้หมดไปครับ ความเป็นพหุนิยมทางคุณค่าเนี่ยมันดีกว่าการมีชีวิตอยู่ในสังคม โดยเล่นเป็นบทบาทเบ้าหลอมให้ทุกคนคิดแล้วก็เชื่อและใช้ชีวิตแบบเดียวกันนะครับคือความหลากหลายเนี่ยดีกว่าความคิดเดียวนะครับ ออกุสกองนะครับกล่าวว่าความหลากหลายเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อความเป็นเอกภาพของสังคมนะครับเมื่อใดก็ตามที่สังคมถูกวางให้อยู่ภายใต้การชี้นำของผู้ที่รู้ว่าความจริงคืออะไรก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเสรีภาพทางความคิดอีกต่อไปนะครับ ไอเซียเบอร์ลินเนี่ยกล่าวว่าคุณค่าของเสรีภาพเนี่ยที่ทำให้สังคมเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับก็คือที่หนึ่งก็คือความสามารถที่จะเลือกตามที่ ต้องการจะเลือกนะครับเพราะมีความปรารถนาที่จะเลือกโดยปราศจากการบังคับหรือการข่มเหงทางร่างกายหรือจิตใจ ข้อที่2ก็คือการไม่ถูกกลืนไปกับระบบใหญ่บางระบบข้อที่3ก็คือการคงไว้ซึ่งสิทธิที่จะต่อต้านแม้ว่าจะไม่เป็นที่นิยมนะครับเป็นการยืนหยัด เพื่อความเชื่อของคุณเองเพราะคุณเชื่อแบบนั้นอันนี้เราถือว่าเป็นอิสรภาพที่แท้จริงหากปราศจากสิ่งเหล่านี้ก็คือเลือกไม่ได้เนี่ยก็คือย่อมไม่มีอิสรภาพอยู่อีกแม้แต่เป็นภาพลวงตาครับ ก็เป็นอันจบหน่วยที่13นะครับโดยสมบูรณ์ซึ่งเป็น หน่วยที่ว่าด้วยปรัชญาการเมืองตะวันตกนะครับในสมัยใหม่นะครับก็มีความยากและก็ซับซ้อนนะครับก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ